สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนู ข้าวมันไก่นะวันนี้ลุงนันจะมาทำข้าวมันไก่ เปลี่ยนบรรยากาศจากการกินผักนะมากินข้าวมันไก่บ้างวันนี้ลุงนันก็ต้มไก่ครับ เพื่อจะนำ น้ำต้มไก่ เอาไปหุงข้าวนะครับ เพื่อจะทำเป็นข้าวมันไก่นะครับเดี๋ยววันนี้ลุงนัน ทำเมนูข้าวมันไก่ก็จะมารับประทานให้ดูเลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนู ข้าวมันไก่นะวันนี้ลุงนันจะมาทำข้าวมันไก่ เปลี่ยนบรรยากาศจากการกินผักนะมากินข้าวมันไก่บ้างวันนี้ลุงนันก็ต้มไก่ครับ เพื่อจะนำ น้ำต้มไก่ เอาไปหุงข้าวนะครับ เพื่อจะทำเป็นข้าวมันไก่นะครับเดี๋ยววันนี้ลุงนัน ทำเมนูข้าวมันไก่ก็จะมารับประทานให้ดูเลยนะครับ ก็ นำ น้ำต้มไก่ ลงไป หุงนะครับวันนี้ลุงนันหุงหม้อไฟฟ้านะครับ มันจะให้ดูนะครับตอนนี้ก็หุงเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงนันก็จะรับประทานได้เลยนะครับ นะ หุงเสร็จเสร็จนะครับไก่ตัวใหญ่ๆฮะ นึ่ง เสร็จแล้วแล้วเราก็จะทำน้ำจิ้ม เนาะทำน้ำจิ้ม ให้บรรดา เอฟ ซี ได้ดูเนาะแต่ตอนที่ลุงนันทำน้ำจิ้มไม่ได้ถ่ายทำนะครับต้องขอประทานอภัย ลุงนันก็จะถ่ายสวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ มีเมนู ข้าวมันไก่ พร้อมกับน้ำจิ้ม นะวันนี้ทำข้าวมันไก่รับประทาน สำหรับ เอฟ ซี นะครับท่านที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็มาทานข้าวมันไก่ด้วยกันกันเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยเนาะ กินอย่างเดียว เหนียวอืม แซ่บอร่อยมากๆน้ำจิ้มรสเด็ด คำใหญ่ๆนัวๆวันนี้กินข้าวมันไก่ หมดจาน อร่อยสุดๆ วันนี้ทำข้าวมันไก่กินนะ ทำแบบง่ายๆ หมดเลยครับ อร่อยอิ่ม หนึ่งจานอิ่มแป้ ไม่ต้องไปซื้อเขากิน ทำกินเอง แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะข้าวมันไก่ อยากกินอะไรแล้วก็ทำกินมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ กินได้ทั้งครอบครัว เนาะลูกหลานก็กินได้ ลูกเต้าลูกเมียก็กินได้ เสียทีเดียว เนาะ ไม่กี่บาท ไปไก่สักตัวเลยมาทำกิน กินกันได้ทั้งครอบครัว เอาละครับสำหรับคลิปนี้นั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กันเยอะๆนะครับ นั้นจะได้ ออกคลิป มาเรื่อยๆครับนะฮะ คลิปนึงก็มีคนติดตามสักสิบคนก็ยังดีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ